โดนยิงไปแล้วค่ะ
มันคือถูกยิง อย่ามาอย่ามา
อันยิงตั้งหลายนัดนะฮะก็ตายผู้เดียวมันบอก
ฮะ มันคือตายผู้ใดยิงมันครับคือมีแต่เฮายิงเมื่อกี้นี่
ยิง <laughs> ตัวเองนั่นแหละยิง
พลทหารยอดมานี่
พลทหารนี่ยังก็
ยอด
ยอดละ
ยอด
ยอดละสายันก็มา
แล้วแต่ดอกสัก
ร้องเพลงสักหนึ่งผลงานเพลง
เด้งดึงบ่ เด้งดึง
อ๋อ พลทหารยอด พลทหารยอดไปตามหมอมา <laughs> ตายหรือยัง
ไปเกือบ
เมื่อพลทหารยอดได้รับคำสั่ง
ตายหรือยัง ตายหรือยัง
ก็เดินทาง
พลทหารยอดไปตามหมอมาไวๆย่างรวดเร็ว
กลางป่าเพื่อไปตามหาหมอ
ไปไวๆ
3 ปีผ่านไป
3 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
พลทหารยอดก็ได้พบกับหมอ
อ๋อ
แต่ว่า3 ปีแล้ว
หมอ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 ทางนี้
ฮะ
หมออย่างหมอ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 
หมออะไรให้นักเรียนทายหมออะไรให้นักเรียนทาย มาแล้วค่ะหมอ
มันอยากไปทางคุณได้บ่นี่
ออกมาหน่อยแม่หมอ ลูกหนูหมอค่ะ
อยากไปอีก
ขอไปเถอะหมอสิตายแล้วทั้งหก
ขอเพลงให้หมอหน่อยขอเพลงให้หมอหน่อยสักหนึ่งกลอนลำค่ะ
แจแจแหลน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 แจ
ขนาดได้หมอ
ตึงตึงตึงเออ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  ป้าคือเอลดีแท้พะเนี่ย
ทหารของร้อยนี่ส่งเขียวหมดเนาะ
อ้าวก็ทหารชุดสีเขียว
ทหารชุดสีเขียว
ทหารชุดสีเขียวเนาะ LD พร้อม
หมอรักษาแน่ทหารถูกยิง
เฝ้ารักษาได้สีตายแล้วได้นะ
รักษาแน่
ยิงได้ตั้ง3 ปีที่แล้วผม
เอาแค่มายังบัดนี้เนี่ย
เอา หมอแคนได้ดิ
เอ้า ก็เอาหมอแคนมา
เอาเจ้าอ้อนหมอบ่แม่นหมอ
โอ้ เอาสิรักษามันเอาไหน
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
เอาลองเบิ่งหนู
อุ้ย เฮ็ดจังไหนละบาดที่นี่ข่อยหมอแคนโอ้ย
เอาแบบนี้ไป เอามันจะเพลงมันอาจสิฟื้น
ลองเบิ่งหนูลองเบิ่งหนู
ลองเบิ่งดู ฟื้นเด้อ
เพื่อหายเพื่อหายเอาลองเบิ่งเอาแล้วเอาหมอแคนลองเบิ่งหนู
ฟื้นบ่ อาจจะเพลงหนึ่งมัน
ลืมฮุดซิปดู
เริ่มพูดสิ ขอยางจักเส้นหนึ่งเลยนะได้มา โอ้โห
ตอนนี้กำลัง
เอาคือมาลืมพูดสิบ
ประชันกันอยู่เอาก็บอกโหจะเทือซิปนะ
บ่ได้โหซ้ำมันฟื้นบ่บัดนี้
จำเนื้อบ่ได้ละ
ผู้กองมันฟื้นบ่
ว่าได้ติง
ลืมร้อง มันฟื้นบ่บัดนี้มันคือบ่ฟื้น
บ่ติงเลยครับ
อะ พลทหาร
คือเก่า
พลทหารเสียงเมี่ยง อ๋อมันบ่ฟื้นขออีกเพลงหนึ่ง
บ่มีติง
อีกเพลงหนึ่ง
เอามันกว่าเก่าเด้อ
เอามันกว่านี้มันบ่มันเลย
ว่าเก้าว่าเก้า กว่านี้อีกไม่เอาอันนี้ไม่ผ่านกว่านี้อีกค่ะ
อ๋อ
เอวมา
โอ้ย
เอวต้องมา
ขอบคุณยาง
โอ้ยแอลฮักล่ะ
ตีว่าละบาดเนี่ย
บ่ฟื้นอีกบ่ฟื้น
ยังบ่ตีอีกยังบ่ฟื้น
คือบ่ฟื้นอีก
ยังบ่มีแนวใด
พลทหารยอด บ่ได้การ หมอแคนบ่ได้บ่ได้บ่ได้มันบ่ฟื้น
สงสัยบ่ถึกเนาะบ่ถึกยา
บ่ถึกบ่ถึกบ่ถึกแมงมัน
บ่ถึกยาบ่ถึกยา
บ่ถึกยาอีกแล้วพลทหารยอดไปตามมาอีก
ไปหามาใหม่ไปหามาใหม่บ่เอาบ่เอา
ไปตามให้ถึกหมอ
บ่ถึกบ่ถึกบ่ถึกหมอบ่ถึกยา
ไปไวๆเลยเอ้า
แล้วพลทหารยอดก็เดินไปหาหมอ คราวนี้
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะเนาะบ้านนี้หมอคือด้านบ้านน่ะเนาะ
ใช้เวลานานมาก
สิได้หมอยังมาเนาะบาด
โอ้ยหมอยังเนาะบัดนี้โอ้
หมออะไรเนาะ
ย
กวักมือเรียกหมอเอา
เอาบ่เป็นหมอมาแล้วบ่โอ้ย
หมออะไรนักเรียนหมออะไร
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยขอเสียงให้เพิ่นแน่
หมออะไรคะ
ขอเสียงให้เพิ่นแน่ครับ
เมื่อกี้หมอแคนหมอแคนอันนี้หมออะไรคะ
หมอยัง
หมอลำซิง
หมอลำค่ะขอดนตรีหน่อยค่ะ
ว้าวเข้าท่า
ว้าว ว้าว
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างแดงดึงอะแดงดึง
แม่นบอก
อะแดงดึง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  โอ้ยแต่เรื่องไอ้มีกูแล้ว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 ใจเล็กแรงไอ้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องอย่าดูอยู่ข้างแดงดึงสุดตะลึงเข้ามายืนเจอสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย
อันที่จริงพลทหารเซียงอยากจะลืมตาแล้วนะ
ถ้าลืมตาเนี่ยเจอของดีแน่
ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะหมอรำร่วมสมัยใหม่ค่ะหมอรำซิ่งนะคะหัวใจเกินร้อย
ซื้ออย่างซื้ออย่าง คิดไม่ทัน
ๆคิดบ่ทันว่าได้เตรียม
คือว่า น้องไม่พัชรี
ว้า
น้องไม่พัชรี เข้าทางเข้าทาง
โอ้มันคือเนาะ
หมอแคนกับพ่อหมอแคนนะมันเอาลงไปสูเอารถเต็มที่
อันจ้างน้องมาอย่างนี่จ้าอัน300,000ได้จ้าค่าตัว
เอาไปรับที่ผอ.ค่ะ
เอา
ทำแล้วแล้วอันให้เห็นแล้วไหนเนาะจ้า โอ้ยมันอย่างนี้
รักษาแล้ว
มันอย่างนี้
เอาออกสิล่อเนาะ
รักษาแล้ว
คนป่วยเขากำลังหาหมอมารักษาเพิ่นอยู่ว่าสิเฮ็ดจังได
เห็นจังไหนดีล่ะฉันก็เป็นหมอรำซิ่งเพราะสิว่าได้ไปหาหมอตี
มาลองปั๊มหัวใจเบิ่งเนี่ยล่ะ
อันสู้นะบ่คือ สู้นะบ่แม่นดอกหมอค่ะ
จักเอาพี่สั่งจักเอาหมอพี่สั่งมาเอาไปหาไม้ไปหาไม้ไปหาไม้
เอาไม่เอาไม่หาไม่หาไม่เอาหมอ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 อยู่ไหนหมอ
โอ้ยได้หมอมาก็ได้หมอลำ
หมอหมอหมอ หมอ
หมอเคน
โทรหาหมอดูโทรหาหมอ หมอยังนี่ เดี๋ยว
11 50
หมอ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 
โทรแล้วแม่
โรงพยาบาลอะไรนี่
เอาโทรนู้เอาเบอร์โทรไป
เบอร์ยังเอา169อ้าวขอเสียงต้อนรับคุณหมอ หวัง อย่าเพิ่งไป
โอ้เอาไปสั่งมาได้หมอเอ้ย
บอแม่บอทึกไม่ถูกคิวแล้วออกไปใหม่เข้าไปใหม่ค่ะไม่ถูกคิวแล้ว
ยังมาฮอดหมอนี้
อยากออกมายังไม่ถึงคิว มีคนสกัดดาวรุ่งก่อนแล้วนะคะ ขอใหม่หน่อยให้กับหมอท่านต่อไปค่ะเอาย่างมาเอาในหมอเอ้ย
เอาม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 า
เอามาหรือหมอ
หมอมาหมอมา
ไป
ไม่ยังอันนี้
ซนหรอบอกคะ
เสาครับนะ
มา
ข้างๆนะอาทิตย์
อ๋อมันเล็กกึกเกยมันเล็กกึกเกยมันเล็กกึกเกย
หมอยังเนาะ
มันเล็กกึกเกยมันเล็กกึกเกยมันเล็กกึกเกย โอ้
ระวังโดนเขาสารเสก
ข้าวสารอยู่ใส่ข้าวสาร โอ้
คือสิหาข้าวสารเนาะบาท
ข้าวสารอยู่ใส่โอ้ คือเราแค่เพียง
ตายเป็นแถบ
ตอนนั้นเห็นผีหลายตัว ข้าคือหมอผี
เอาหมอผีมาได้บาทนี่
บ้า บ้า
หมอพี่บ้า
หมอผีบ้าบ่
ข้าคือหมอผี
ผีบ้า แล้วก็บ้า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 
บ้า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  ใส่ละใส่ละ
นี่นี่ค่ะ
ไปรักษาไผ
เอาเบิ่งเราดูเราใกล้ล่ะ
เดี๋ยวข้าวสารเสกอยู่ใส่
เราใกล้ล่ะเอาไปเบิ่งดู
เดี๋ยวข้าวสารเสกอยู่ใส่วะมีอีหลีได้นี่ เป็นยังล่ะ ฮะ ใส่ละใส่ละให้มาให้ยัง
เจ้าเป็นไผ
เป็นหมอผี
เอา
บ้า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 ใส่ละรักษาไผ
บ้า
รักษาคนป่วยเหรอเนาะเจ้าเป็นหมอผีเจ้าสิรักษาคนได้บ่
ได้ เป็นยังสิบ่ได้ ใส่ละ ข้าวสารเสก
อันเดนอนอยู่หันเด
ถุงเจ้าหัวเมนบอคือหาบ้านหาบ่แท้
อย่าว่าลุยวิตตอง
โอ้ย สู่เศร้าทองกูอยากลุก สู้เศร้าดอกกูอยากลุกสู้เป็นหยัง เป็นหยังผีเขาบ่ใส่ผีเขาบ่
กูนอนถึงแล้วได้มันกูจะ
ใส่ กูนอนเหิงเลยเนี่ยกูสู้สู้เธอหนากูบ่เอาน้ำ
สูพายาได้บอก เศร้าได้สูกูนอนถึงแล้วนี่
เศร้า
แล้วได้นี่บอก
เจ้าลองใส่วิชาของเจ้าเบิ่งดูเพื่อเล่าสิฟื้น
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าณที่แห่งนี้
ฮ่า
หน้าที่แห่งนี้ไม่มีใครเกินข้า
และฉันก็จะเทแป้งลงไปใช่ไหม
เพราะตอนนี้ข้า170 กิโลแล้ว
ใกล้ละใกล้200แล้ว
ข้ามีวิชาอาคมแก่กล้า มีวิชามากมายทั่วสารทิศนี้ อ้าว
ยัง
อ้าว
อย่าง ครับผมมีนะเว้า
ข้าอยากได้เพลงมันๆแต่ตอนนี้ข้า
โอ้ใครจะได้เพลงมัน
ขออีกแล้ว
คิดไม่ออกเลย
ขออีกแล้วแต่ก็จะจำเนื้อไม่ได้ เพลงยังมันๆนะ
หักอายพายเด้งดึง หมอผีก็อยากร้องเพลง ความหมายว่าอยากมีเวทีออกสนะ อยากมีเวทีออกอยากร้องเพลง
โอ้ยคนป่วยข่อยสิฟื้นอยู่บ่
มันสิตายแล้วได้เนี่ยฟ้ารักษาฟ้ารักษา
เราหายใจอยู่บ่นี่เจ้าเซ็กบังดู เจ้าเซ็กบังดูเร็วเร็วเร็ว
มันหยังไรในมือน่ะเทลงไปกันน่ะ เทลงไปลายๆบางโน้นมันหยังในมือน่ะ
มาอยู่อยากเห็นอยู่
เอาเลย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 
มันต้องเจอข้าวเสียนเสียของข้า
เอามดกระป๋องรถมันสิบ่ตื่นบ่
มีเสกตาหน่อย
มันจะยังไม่ออกอ่ะ ไป ไป ไป
ทีนี้ตุ๊กตาทองต้องเข้าแล้ว
โอ้ ยข่อยว่ามันมาถือคนเจ็บดอกมันถือคอย
บ่ติง
แม่นบอก เอ้าหมดปัญญาแล้วเอามาอีกไหม
บ่ติงบ่ติง
หา
บ่ติงเอาไปหาไม้ไปหาไม้ไปหาไม้
บอแม่นนะคุณเจ้านะ บอแม่นของแท้เอาหาดูหมอหมอ
ไปอีกแล้วพลทหารยอด
หมอ อะไรไม่ใช่พวกเธอ
และแล้วพลทหารยอด
มาของแท้นี่นะ
ก็ได้มาเจอ กับคุณหมอ ซึ่งคุณหมอท่านนี้ เดินทางมาจากแดนไกล เมื่อกี้ออกมาแล้วแต่ก็โดนไล่เข้าไปตอนนี้จะได้ออกมาจริงไหม
โอ้ โอ้ยเป็นตะไหวบ่เนาะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหวัง สี่หมอ
นักแหงเนาะนักแหงอันนี้ค่ะ
โอ้ยเป็นตะหอดบ่เนาะ
ถืออะไรมาคะนั่นน่ะ
โอ้
น่าจะหายนะนี่น่าจะหาย
โอ้ โอ้ย
เสาเข็มใช่ไหม
ดินสอบนได้หยัง
อ๋อ
ใหญ่ผลึกผลือแท้
เจ้าเห็นยังบ่
ได้
บ่ละ
ทาง
เขียนได้สมือฮักค่ะ
โนค่ะ
แม่นี่ยังล่ะแม่นี่ยังคือใหญ่ๆยาวๆไม่ยังเนาะ
ปากกา
นางปัชรียานเข็มหมอ
มันโดนตรงไหน
ไอ้โบ๊คคนโบ๊คคน
มันโดนตรงไหนถึงจะฟื้น
มันหนักมันหนักมันใหญ่ค่ะ
มันจะโดนจุดสำคัญ
โอ้ยหายเลยหายเลย
โอ้ยวิ่งได้
หายเลย หายป่วยเลย งง
โดนเข็มไปหนึ่งเข็มนะฮะ
โดนเข็มไปหนึ่งดอก
พลทหารถือของใหญ่หายเลย
หายเลย
เอาสรุปเราเป็นอย่าง
เอา
มาถามสภาพเรารู้สรุปเราเป็นอย่าง อันนั้นนะที่เราตกถ้าสรุปเราเป็นอย่าง
โอ้แล้วบอกว่าเราอกหักซื่อๆแล้วประเดี๋ยวเป็นยัง
เอา
ว่าเจ้าถึงรับตัวเขากระถึงรับตัว เขากระถือเขาตัว
กำลังสิว่าว่าตัวแต่คือเขาตัว
นี่เขามาอย่าง
ต้องไปหยังบัดนี้
ที่สันไม่พัชรีขอโชว์อีกสเต็ปหนึ่ง
มาพี่สังบัดนี้
โอ้
กระเทินได้มาแล้วเนาะเอา
เลิศค่ะ
เต็มที่เต็มที่
มาสุกคนเลยจ้า
เอาห้านี้เอาห้านี้
พัชรี ขอแนะนำตัวด้วยจ้ะ one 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 two three four five ไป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 
ไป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 
ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่
ไปแล้วแม่ ไปไป ไปแล้วยังบ่ไปเลย
ไปไปหมอมาตามหมอมาตามเข้าโรงพยาบาลไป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 
ไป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 โรงพยาบาล
ของเล่นเพิ่งบทบาท
โอ้ย
ไปไปไป
ที่ถือจับที่ถือจับไปไปไป
ไปไปไป
ไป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 
นี่แต่ผีบ้าเอาไปเข้าโรงพยาบาลไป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  ถ้าท่านไม่เข้าโรงพยาบาลภายใน2 นาทีนี้ท่านจะหมดสิทธิ์รักษานะครับ ฟ้าไป จบระบบแบบนี้
จบแล้ว
จบแล้วขอเสียงปรบมือ เอาวิทยากรมายืนเข้าแถวหน่อยครับ ท่านวิทยากรทุกท่านครับ
ขอบคุณ FC ขอบคุณ FC
วิทยากรทุกท่านครับมาเข้าแถวหน่อยครับเดี๋ยวเชิญครับ
มา
ข้างๆก็ได้ข้างๆก็ได้คุณครู ข้างๆมาเข้าแถวครับวิทยากรที่ร่วมแสดงครับเข้าแถวครับ ครูขอ เชิญตัวแทนเนตรนารีครับเนตรนารีหนึ่งคนครับมากล่าวคำชมเชยให้กับคณะวิทยากรครับหนึ่งคนครับเชิญครับ
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทั้งหลายโปรดยืนขึ้น เราจะมากล่าวคำชมเชยให้กับการแสดง ของวิทยากร 3 ครั้งด้วยคำว่าดีที่สุด 1 2 3 ดีที่สุด ดีที่สุด ดีที่สุด
กล่าวจบแล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลงกล่าวจบแล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลง วิทยากรยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น วิทยากรยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นมือขวาทับมือซ้ายมือขวาทับมือซ้ายเตรียมกันไว้อย่างไร
ยังบ่เศร้ายังบ่เศร้าในการเด้งดึง
เตรียมกันไว้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ
ของหนักของหนัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เต้นเลยคนนั้นไม่ได้เข้านะพระเอกน่ะ บ่เป็นเนาะโอ้ยเมื่อนั้นคือยังเห็นอยู่ฮานหมอลำอยู่
ไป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  คำนี้มีพระจันทร์สองลาต่อแสงลงมาสู่ขอบฟ้าราตรี เข้าค่ายลูกเสือวันนี้เข้าค่ายวัดการเชื่อวันนี้สุขเกษมแปลงปีสุขฤดีชื่นบานโน่นนี่พี่น้องเรามาร้องเพลงกัน เพลิดเพลินใจฉันฟ้ามีสวรรค์รำไร เราไม่เกียจคร้านเราทำงานด้วยใจตบมือยาช้าประสานใจเราสุขใจจริงๆตบมือยาช้าประสานใจเราสุขใจจริงๆพอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดขึ้นเต้นได้ขึ้นเต้นได้น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเป็นยังตึงตึงตังน้องเอ๋ย ขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วสิเกินหน้าที่ แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้แม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวลายอ่อนได้ จะนอนตะแคงยามเมื่อแรงฝันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคน ไปทุ่งนาคำแรงมาเงาหน่อย เห็นเมื่อนกเป็นดาวสาวแดนอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงปราณี เด้อเด้อจงปราณีน้องแน่สักหน่อยทักน้องบ่อยๆให้คอยดีใจ
น้องก็พลอยดี
อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากเห็นท่าเมื่อวานของอเล็ก
อยากจะเสีย
เร็วเร็ว
ดู
ท่าอะไรนะ
แต่มันโทรไม
น่ารักมากเมื่อ่วาน
ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้
เอาขอดูด้วยเลย
คืนเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เออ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 น่ารัก
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เออเออสบายครับ เอาพอแล้วเหรอคะเนี่ย ฮะ
ไปนอนไปนอนไปนอนได้แล้ว
เอาอีกเหรอ
ไปนอนไปนอน
ไปนอนไปนอนได้แล้ว นอนได้หรือยังคะ
ใหญ่แล้ว
นอนได้หรือยังคะ
ยายแลม ยายแลมในตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะไม่ได้ตอนย้อนไป แก่กายวันจะพอดี
เลิศเลิศเลิศ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
น้องมาได้กันภูมิเมา
ไม่ยัง
นี่
อ่ะบัวลอยบัวลอย
ราที
ไม่เป็นไรไม่ต้องมีเนื้อเต้นแค่ตามจังหวะพอ
อ่ะบัวลอยมาบัวลอยมาแล้วก็จะไปนอน
ก็เพื่อนยากทำไม
ทำไมจากไปเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมว่า
โปรดคิดต้องยืนบัวลอย เดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน อ่ะนั่งลงครับนั่งลง รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทย